SUPERCHART อันดับที่ สาม แพ้คนหล่อ ข้าวทิพย์ ธิดาดิน แพ้คนหล่อ ซิงเกิลล่าสุดจากหมอลำซำน้อยข้าวทิพย์ ธิดาดิน ที่แต่งโดยแม็กกี้สกลพัฒน์และเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม มีทั้งจังหวะลูกทุ่งอีสาน ลำเพลิน และลำตังหวาย ท่าทางจะดูถูกอกถูกใจขาแดนซ์และสายหมอลำสุดๆ จนแฟนๆ ขอให้ดีเจเปิดให้ฟังกันทุกชั่วโมงเลยทีเดียว อย่างที่คลื่นลูกทุ่งสุดฮอต เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง และสัปดาห์ล่าสุดไต่ขึ้นมายืนอยู่ในอันดับที่ สาม แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะ ข้าวทิพย์ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยทุกท่านนะคะ ที่ขอเพลงใหม่ของข้าวทิพย์นะคะ แพ้คนหล่อ ตอนนี้นะคะ ติดชาร์ตอันดับที่ สี่ แล้วนะคะ ดีใจหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะ ที่ขอเพลงแพ้คนหล่อมาค่ะ หวังว่าสิมีโอกาสนะคะ ไปห้องสดๆนะคะ อยู่หน้าเวทีเพื่อตอบแทนนะคะ ที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ข้าวทิพย์เนาะกับผลงานแพ้คนหล่อค่ะ ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกท่านเด้อนะคะ ที่เมตตาได้เปิดเพลงนี้ให้ข้าวทิพย์ค่ะสำหรับพี่น้องนะคะ ที่อยากฟังเพลงใหม่ของข้าวทิพย์นะคะ แพ้คนหล่อก็ซอยกันขอมาเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอให้ได้ติดอันดับต้นๆนะคะ ของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย